ดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้กับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3กันนะครับสำหรับวันนี้พี่เรนจะมาทำการพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมการต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเวอร์กันนะครับว่าตัวเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรเนี่ยมีการต่อสู้กันแบบไหนกันบ้างที่เป็นแบบข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับวันนี้พร้อมกันแล้วกดไลค์ติดตามและไปรับชมพร้อมกันครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับไรเดนนะครับในกิลด์ DY นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับนี่ขนาดว่าตอนนี้นี่เลเวล78แล้วนะครับ คนในกิลด์ผมนะครับก็ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะครับสมาชิกเต็ม100คนนะครับ เข้าร่วมกิจกรรม97คนเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิลด์ใหญ่ของเกมนี้นะครับใน เซิร์ฟเวอร์3นะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมบรรยากาศ การต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ไปรับชมพร้อมกันครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับการต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเนี่ยมีหลายโหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิถีโบราณโลกข้ามเซิร์ฟนะครับหรือจะเป็น ตัวของสนามรบซ่งจินข้ามเซิร์ฟนะครับที่มีเพิ่มขึ้นมาเพราะว่า2โหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นกันแค่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองใช่ไหมแต่พออัปเดตไปถึงประมาณวันที่31 login นะครับหรือ51หรือ71 login เนี่ยตัวเกมจะมีการปรับให้หลายๆกิจกรรมนะครับมีการดวลกันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวอย่างอย่างตัวของปฏิทินอย่างเงี้ยคุณก็จะได้เห็นเลยว่ามันไม่ได้มีข้ามเซิร์ฟแค่ตัวของกิจกรรมพวกนี้นะครับรวมไปถึงประลองสำนักข้ามเซิร์ฟเนี่ยก็มีนะครับโดยเฉพาะประลองสำนักข้ามเซิร์ฟเนี่ยสนุกมากเลยว่าปกติเนี่ยประลองสำนักเนี่ยมันคือการหาเป็นผู้เล่นอาชีพอันดับหนึ่งใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยเราก็จะเป็นอันดับหนึ่งของทั้งยุทธจักรเลยนะเพราะว่ายุทธจักรของเราเนี่ยกว้างใหญ่นะครับไม่ได้มีแค่เซิร์ฟ3เซิร์ฟเดียวก็มีหลายเซิร์ฟนะครับก็จะมาปะทะกันนะครับรวมไปถึงพวกค่ายกลอุติข้ามเซิร์ฟนะครับหรือจะเป็นสุสานจินซีข้ามเซิร์ฟก็มีนะครับขึ้นอยู่กับว่า ตัวเกมเนี่ยจะมีการจัดอีเวนต์ยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการจัดอีเวนต์อาจจะมีการแจ้งผ่านทางปฏิทินนะครับว่าอ๋อเนี่ยนะจะมีสนามรบซ่งจินกับชิงชัย จักรพรรดิข้ามเซิร์ฟนะครับโดยจะมีการจับคู่เลยว่ากลุ่มนี้เจอกันนะครับเซิร์ฟ1เจอเซิร์ฟ3เซิร์ฟ2เจอเซิร์ฟ4อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็จะมีการแจ้งล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตามข่าวสารกันได้นะครับรวมไปถึงตัวของรายวันเนี่ยก็จะมีเขียนกำกับไว้เลยครับว่าตรงนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แรกนะครับในรอบดึกนะครับที่เป็นแบบข้ามเซิร์ฟนะครับก็คือวิถีโบราณโลกนั่นเองซึ่งวิถีโบราณโลกเนี่ยก็ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆมันก็จะเป็นกิจกรรมรอบดึกช่วง2ทุ่มนะครับที่จะเป็นการรวมตัวกัน ตีบอสนะครับหลังจากตีบอสเสร็จเนี่ยก็จะมีการคัดผู้เล่นออกนะครับแล้วก็เปิดกล่องไล่ชั้นไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยตัววิถีโบราณโลกเนี่ยจะเป็นการต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟด้วยก็คือเมื่อเราทำการ สู้กันในพื้นที่เสร็จเนี่ยเปิดกล่องเสร็จปกติเนี่ยจะเลื่อนชั้นไปชั้น1ชั้น2ชั้น3แบบเดียวกับพยัคฆ์ขาวใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้คือจะมีถึงชั้นที่4นะครับซึ่งชั้นที่4เนี่ยจะเป็นการเจอกันระหว่าง การต่อสู้ของเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับซึ่งก็จะทำให้เราได้ตื่นเต้นมากขึ้นนะครับอย่างกิลผมเองเนี่ยก็จะให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลัก ของกิลเลยนะครับก็คือช่วงระยะเวลาประมาณ2ทุ่มเนี่ยเราจะรวมตัวกันนะครับเพื่อเล่นอีเวนต์นี้กันทั้งกิลนะครับ เมื่อจัดการคนในเซิร์ฟตัวเองเสร็จนะครับหลังจากการบอสแล้วด้วยเนี่ยเราก็จะมีวาร์ปนะครับที่จะสามารถส่งเราไป ยังชั้นที่ 4 ได้นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะของรางวัลเยอะขึ้นนะครับ เพราะในเมื่อมันเป็นการต่อสู้ข้ามเซิร์ฟเนี่ยของรางวัลก็ต้องดุขึ้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีการแข่งขันกันเยอะหน่อย ก็จะต้องสู้กันในเซิร์ฟเวอร์ตัวเองก่อนเห็นไหมมันจะมีกล่องข้างๆครับกล่องเนี้ยเปิดได้ด้วยนะ ซึ่งของรางวัลดีกว่าเดิมมากเลยครับ ก็จะเป็นพวกทองหินตีบวก แล้วก็พวกของ ม้าพัฒนาตัวนะครับ รวมไปถึงพวก อีเวนต์ต่างๆ ที่ทำให้เราได้ทรัพยากรเยอะขึ้นนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศนะ ซึ่งภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากนะ เพราะว่า ผมตัดมาจากตัวของไลฟ์สดเมื่อวันที่ลงกับคนในกิลด์นะครับ คนในกิลด์ผมก็ยังแบบ happy กับระบบเกมสุดๆนะครับ active กันชนิดที่เรียกว่า on กันทั้งกิลด์นะครับ กิลด์ผมนี่ต้องแหล่งรวมตัวจอมยุทธเลยอ่ะสำหรับตัวบอสนะครับก็จะค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ ตีใกล้ตายแล้วนะครับ หลังจากที่ตีบอสตายเสร็จเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปลุยกันต่อนะครับผม เมื่อบอสตายแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีการวิ่งไปรวมตัวนะครับยังจุดแท่นวาร์ปนะครับ เมื่อคุยเสร็จปุ๊บมันจะพาเราไปยังแท่นดวงดาวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น แท่นแบบเดียวกับตะกี้เลย แต่ว่าจะเป็นอาณาเขตที่เป็นข้ามเซิร์ฟนั่นเองครับ อันนี้เราจะได้เจอกับ เซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆในกิลด์เนี่ยบอกว่า วิธีดูเนี่ยว่ามีสมาชิกกิลด์เรากี่คนเนี่ยให้ดูบริเวณ ทางซ้ายนะครับอย่างตรงเนี้ยเข้ามาเนี่ย40 กว่าคนเลยนะครับ มันก็ยังเป็นของกิลด์ผมอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีผู้เล่นจากกิลด์อื่นเข้ามาเนี่ย มันจะมีตัวเลขเป็นจำนวนที่มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างตอนเนี้ย50 คนเนี่ยเป็นของกิลด์ไรเดนหมดเลยนะครับ แต่สักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่มมีกิลด์อื่นเข้ามานะครับ เราก็จะ ได้รู้แล้วว่าโอ้มีกิลด์อื่นเข้ามาด้วยนะ ซึ่งกิลด์อื่นเนี่ยจะปรากฏอยู่ทางฝั่งซ้ายบนครับ ก็จะมีฝั่งเกิดนะครับ แต่ละจุดนะครับ อันนี้แล้วแต่เลย ผมว่าเนี่ยเขาทำมาไว้เผื่อ3เซิร์ฟเลยนะ แต่คิดว่า ช่วงแรกเนี่ยอาจจะจับคู่แค่ 2 ก่อน เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะจับคู่แบบ 3 ข้ามเซิร์ฟเลยทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าตอนนี้มีคนจากเซิร์ฟอื่นเข้ามาแล้ว เป็น 55/60 แล้วนะครับ ก็แปลว่ามีเซิร์ฟอื่นเข้ามาแล้วนะครับ ประมาณ 4-5 คนนะครับ ก็เข้ามาแบบ น่ารักน่ารักนะครับ คือต้องบอกก่อนว่ามันเข้ามาได้ไม่เยอะหรอก เพราะบางเซิร์ฟเนี่ยมันอาจจะ แข่งขันกันเองสูงนะครับ แล้วก็มีการตีกันก่อน เพราะมันเป็นกิจกรรมรอบดึกเนาะ บางคนก็ลงรอบกลางวันไปแล้ว ก็อาจจะไม่ได้เล่นข้ามเซิร์ฟในรอบดึก เพราะรอบดึกเนี่ยคือมันต้องนัดกันมาลงไง ตัวเกมกิจกรรมโบราณโลกเนี่ยมันมีหลายรอบนะครับ ดังนั้นบางคนเขาอาจจะไม่สะดวกรอบดึก โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการตีบอสไปนะครับ เมื่อทุกคนทำการจัดการบอสในแผนที่ได้เนี่ยจะได้รับเป็นจดหมายเข้ากล่องเลยนะครับ ซึ่งกล่องในจดหมายเนี่ยจะของค่อนข้างของดีมากๆนะครับ ก็คือแบบ เปิดไปคือรู้แล้วแบบโอ้โหของโหดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องให้ดูด้วยนะว่ากล่องเนี่ยมีข้างในมีอะไรนะครับ ก็จะมีบอสที่คุณสู้นะครับ เป็นโซนๆไปนะครับ ไล่จากตัวเล็กไปตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กลาง map เนี่ยก็จะมี ตัวของบอสที่ ของดีสุดนะครับ กล่องเยอะสุดนะครับผม เอาล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับ ไป ชมบรรยากาศการตีคนกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งผมเองก็พอจะรู้แล้วว่าเฮ้ยมีฝั่งตรงข้ามมา10กว่าคนเลยนะครับ เพื่อนๆในกิลด์ต้องการกำลังเสริมกลุ่มแนวหน้าต้องการตัวช่วยนะครับ เราก็เนี่ยครับวิ่งไปเลยครับนี่แว้นไปแล้วอยากดูบรรยากาศ ชาวต่างเซิร์ฟซะหน่อยว่าไหนดูซิมากันเยอะไหมนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีบอสเหมือนกับเราเลยครับเห็นไหมบอสมันจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ อันนี้ก็จะได้เห็นเลยว่านี่มี เขากำลังสู้กันอยู่ครับเนี่ยจะเป็นจุดแดงพวกนี้ครับคือคนจาก เซิร์ฟเวอร์อื่นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าปกติแล้วเซิร์ฟ3คนเยอะไงนานๆจะได้เห็นคนเซิร์ฟเวอร์อื่นสักทีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบของใกล้ๆกันหรือพลังสูสีกันเนี่ยผมบอกเลยว่าโหมดนี้นี่มันเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็สู้กันตุ๊บตับตุ๊บตับสูสีเลยครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อจัดการหมดแล้วนะครับ ก็มาสู้บอสตัวสุดท้ายนะครับ หลังจากบอสตัวสุดท้ายตายลงเนี่ยก็ รับกล่องนะครับ เพื่อทำการเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องให้ดูนะครับว่า ของที่เป็นแบบข้ามเซิร์ฟเนี่ยคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมลองเปิดดูแล้วโอ้โหได้ทองเยอะนะครับ แล้วก็พวกมูลค่าต่างๆ ที่ได้จากกล่องข้ามเซิร์ฟเนี่ยเรียกว่า ประหยัดทองเราได้หลายพันเลยนะครับ ก็คือของคุณภาพดีราคา แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยาล้างไขกระดูกหินบริจาคกิลนะครับ หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ไหนที่สามารถครอบครองทรัพยากรพวกนี้ได้เนี่ยก็จะพัฒนาตัวได้ไวมากๆครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสนามรบซ่งจินข้ามเซิร์ฟนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะเป็น อีเวนต์เดิมนะครับที่เราประลองยุทธกันในเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับ เป็นการประลองยุทธแบบ 20 vs 20 นะครับ ก็จะได้พวกยา EXP กับพวกกล่องเขียว แล้วก็พวกวัตถุดิบ ต่างๆ มาเปิดเช่นเดิมนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีการแข่งขันแบบนี้ที่เป็นแบบข้ามเซิร์ฟเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าทีมงานจะมีการพัฒนาตัวระบบให้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเองเนี่ยชอบมากเลยนะ มีทั้ง แบบกิจกรรมข้ามเซิร์ฟในของระบบเกมเองเนี่ย แล้วก็จะมีพวกของตัวศึก ประลองเจ้ายุทธภพนะครับ แข่งกันแบบ ไม่คิดของนะครับ เป็นการแข่งขันข้ามเซิร์ฟที่ต้องไปลงทะเบียนสมัครแบบออฟไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งระบบที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ไงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกม กระบี่เย้ยยุทธจักรกันนะครับผมวันนี้ขอจากลากันด้วยภาพวิวสวยๆนะครับของเกมภายในกิลด์กันนะครับว่าเกมนี้สวยสดงดงามแค่ไหนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้ากับเกมนี้นะครับผมทุกคนบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ